ถ้าคุณกำลังมองหาโซลูชันด้านงาน HR ที่ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมเงินเดือนที่ครบทุกฟังก์ชันในการใช้งาน บริการรับทำเงินเดือนที่ครอบคลุมทุกมิติทั้งสวัสดิการพนักงาน และเอกสารราชการ เครื่องบันทึกเวลาและที่กั้นทางเดิน ระบบ Cloud Service ที่การันตีเรื่องความปลอดภัยด้านข้อมูล ระบบ ERP ที่ได้รับความนิยมระดับโลก TigerSoft มีครบทุกโซลูชันพร้อมให้บริการและคำปรึกษาด้วยทีมงานมืออาชีพ การันตีด้วยประสบการณ์ที่มากกว่า 25 ปี เป็นเครื่องมือยืนยันในมาตรฐานในการให้บริการของเรา เรายังเป็นบริษัทในเครือของบริษัท Hillmenica Group ผู้นำโซลูชันด้าน HR ที่ให้บริการครอบคลุมทั่วทวีปเอเชีย เราพร้อมให้บริการกับลูกค้าอย่างสุดความสามารถ เพื่อมอบประสบการณ์ที่ดีในการใช้บริการของเรา และทำให้ลูกค้าของเราบรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ถ้าคุณมองหาโซลูชันด้าน HR TigerSoft ยินดีให้บริการ